จับจับจับนเบาอีหยังจับจับเยอะไปเยอะไปมามมามเออมามยะไปเออหนอน้องว่ให้น้องมาหายายอันนี้ก็มาติดอันนี้ก็มาติดตา เออย่าไปย่าเป็นว่าเป็นเอาตะตื้นขึ้นคนเออเออเ้ยอย่ากปิดเออยังอยังก็ อกระกระกรอเขียงบีนม่แล้วเขียงบีแม่แล้วนี่ไข่ว้านี่ย้ายพาไปหาหมอเส้าแล้วมันย,าย้ายมาไข่ตัวอืมอย่างเอเอเข <c oughs> ียงบินอู้นโ้โหขั้นบางใหญ่เลยเห็นป้ใหญ่มาเสียงบวมี ปากใหญ่เลยปะปะอันนี้ปากเปียกไหมใออปกปบเออเปียกเอออุ้ยปากปิดเลย